การควบคุมรถประเภทนี้มันใช้ความเร็วต่ำ
เพราะซื้อรถแบบนี้มาแล้วเนี่ยขี่ไปถนนเป็นยังไงก็ไม่รู้มันต้องไปได้ไม่ใช่ยูเทิร์นเลี้ยวกลับ
สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งแล้วกับ Motorider adventure ขี่กากปากเทพนะครับ ครั้งนี้เราอยู่กันที่ลำตะคอง บ้านพี่ศิลา ผมเคยมาตรงนี้ 3 ปีที่แล้ว และครั้งนี้ได้กลับมาอีกครั้งกับงาน eDUCATIon มันเป็นการเล่นคำนะ ตรงกลางมันคือ Ducati มันคือการขี่และซ้อมและ training Trip and Train Ducati Adventure มี Multistrada มี Scrambler จัดโดยน้าบวยสวนสยาม แล้วก็มี guest คนนี้มาสอนหลักเพิ่งรู้ตัวเมื่อวานเขาคนนั้นคือสุเมธีลูกสามนะครับ ผมก็เพิ่งรู้ วันนี้ไม่มีอะไรมากตอนนี้เที่ยงเที่ยงกินข้าว แล้วก็ train เลย มี bump มีเนินให้ระหกระเหินลำบากลำบนกันบ้าง ยังไม่รู้ว่าจะมีฐานอะไรบ้างให้เรียนรู้ไป แต่ยังไงเดี๋ยวพาไปเรียนเดี๋ยวพาไปชมกับงาน eDUCATIon จาก Ducati นะครับ เพื่อนๆเยอะแยะเลยไปเจอเพื่อนๆกันก่อนดีกว่า พี่ๆ
จับได้ทันแล้วเห็นไหม ลูกสาวเยอะๆนะ
เห็นเนินไหมครับ เห็นเนินไหมต้องขึ้นตรงนั้นทุกคนแล้วต้องลอยทุกคนนะพี่ ครั้งที่แล้วก็ลอยกันทุกคนนะพี่ เห็นเนินแล้วใช่ไหมครับ เห็นเนินแล้วใช่ไหมครับ ล้อติดพื้น ถ้าล้อติดพื้นไม่ได้กลับบ้านนะพี่
ขออนุญาตถ่ายรูปแล้วก็จอดช่วยเพื่อนนะครับ
ค่อยๆไม่ต้องแย่งกันนะ
สนานนี่พี่คนนี้เนี่ยเจอบนสอยบนดอยเปเปอร์เราก็จำกันไม่ได้เลย
ขนมจีนอันนี้เป็นลูกชิ้นลูกชิ้นปลา
ปลาตัวใหญ่ตัวเล็ก
อินทรีเลยไม่รู้ว่าเป็นลูกชิ้นปลาหรือว่าลูกชิ้นนก
อินซีหัวขาวอินซีหัวแดง
เป็นอินทรีตัวเมีย
รูปตัวที่หนึ่งกับรูปตัวที่สอง
วิ่งถามเยอะไม่ต้องกินมาแล้วตอนนี้
อ้าว มาทำอะไร
วันนี้ก็มาขี่ท่องเที่ยวครับในสไตล์ Big Adventure มาใช้รถให้ชิบหายนะครับ
ชิบหายอีกแล้ว
เพราะเราต้องท่องเที่ยวเฉียวชิบหายกัน
อาทิตย์ที่แล้วกูก็ชิบหายแม่งไปซิ่งอยู่บนยอดเขาเอาลูกน้องไปด้วยกะให้มันช่วยกูมันไม่แตะตัวกูเลยทั้งทริปอ่ะ <laughs> ไม่ภาระแม่งไม่เอาใครเลยวันนี้จะมีสอนอะไรบ้างเนี่ย
นะครับ เป็นภาระล้วนๆ วันนี้ก็จะให้ใช้รถในแบบที่ทุกคนซื้อมาแต่ยังไม่อาจจะยังไม่อยากลองคือใช้ในทางดินนะครับจะได้รู้ว่าเฮ้ยที่ซื้อมาคันละเป็นล้าน มันทำได้หรือเปล่า
แล้วมันซ่อมแพงหรือเปล่า
ใช่จะได้ตอนนี้เตรียมอะไรมาเยอะ
พร้อมขาย
ก็จะได้เขาเรียกว่าดึงทักษะของตัวเองแล้วก็ดึงสมรรถนะรถของตัวเองเนี่ยมาใช้กันดูว่าเอ้ยรถที่เราซื้อมาเนี่ยมันทำได้แบบนี้ด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยในสภาวะการฝึกที่เราเขาเรียกว่าอยู่ในภาวะควบคุมได้อย่างเช่นเรื่องความปลอดภัยอะไรประมาณนั้น
สุดยอดเลยไม่ได้เจอกันนานแล้วก็ไม่ได้เรียนด้วยกันนานน่าจะมี2 ปีไม่ต้องสนใจผมเยอะมากก็ได้นะไม่ต้องเห็นผมก็ได้นะ
เหรอ ไม่ได้ตัวโชว์ตัวขายตัวขาย
ตัวขาย
ขายขี้หน้า
ขายขี้หน้าอ่ะไปกินข้าวก่อนพี่ ข้างหลังผมนี่กำลังถอดอะไหล่ถอดกระจกถอดแฮนด์เตรียมตัวที่จะลงเรียนแล้วก็คงมีทักษะพื้นฐาน balance ทรงตัวก็เลี้ยวในดินอาจจะมีสไลด์เบรกสไลด์ แล้วก็น่าจะไปจบที่จัมเนินเพราะว่าพี่ศิลานี่ทำเนินสวยๆให้เลยแล้วก็วันนี้ตากล้องเป็นพี่เก่งยายชานะได้ภาพสวยๆแน่นอนผมยังไงเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูที่เขาถอดกันอยู่ไปร้อยนี่ถอดกระจกรอเลย ถอดกันทุกคนครับวันนี้
ยังไม่ถอด เดี๋ยว หาแหลมๆก่อน
พี่เคยขี่ทางดินไหมครับ
ไม่เคยเลยครับผม
โอเคอย่างนี้เขาเรียกว่าหลอกมาเชือดครับพี่
ทำใจเลย
ล้อเล่นล้อเล่นไม่ได้ขนาดนั้นอันไหนที่ดูไม่ดีก็ไม่ต้องเล่นพี่ พี่ตี้มีการทางการแฮนด์มาขายไหมเนี่ย
กาวครับ
กาว
พี่ได้ถอดทำไม
สปอยเลอร์ไม่เคยถอดนะ ผมไม่ได้เอามาติด
เข้ายากจริงพี่ ไปยืนโบกมืออยู่ในหญ้า
ไม่หายไปไหนไม่รู้
ถอดกันหมด
ไปเจออะไรมาเนี่ยพี่เชิญ
อันนี้
ล้มใส่รั้วบ้านเลย
อ๋อพี่ตีขี่ด้วยใช่ไหมวันนี้
เราเป็นคนบิ้วเขาเราไม่ขี่เขาจะสรรเสริญเราพี่
พี่ต้องขึ้นทุกเนินนะ
เดี๋ยวผมไปคันแรกก็ได้ไปคันที่2ที่3แล้วกัน
ให้น้าขึ้นไปก่อนให้น้าขึ้นไปก่อน
เดี๋ยวให้คันแรกเปิดไปก่อน
ดูคันเร่งน้าก่อน
พรุ่งนี้ครึ่งวันเช้าผมจะพาขี่รถไปเที่ยวนะครับให้ได้ใช้ทักษะที่เราฝึกฝนมากันด้วยไปรวบรวมดูเพราะซื้อรถแบบนี้มาแล้วเนี่ยขี่ไปถนนเป็นยังไงก็ไม่รู้มันต้องไปได้ไม่ใช่ยูเทิร์นเลี้ยวกลับ
สำหรับเราใช้รถคันใหญ่ๆบางทีถ้าเราเอาพูดถึง enduro ก่อนนะครับหรือทางดินนะครับมันจำเป็นต้องใช้เพราะว่าการควบคุมรถประเภทนี้มันใช้ความเร็วต่ำพอใช้ความเร็วต่ำแล้วเราใช้เขาเรียกว่าตำแหน่งท่านั่งเดิมที่เราอยู่ในความเร็วสูงๆเนี่ยมันอาจจะควบคุมได้ลำบากจะเห็นได้ว่าตอนยูเทิร์นหรือตอนที่เลี้ยวเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่ค่อยถนัด
เรียบร้อยพายุเข้า ตัวขาย
ก็
โอ้โห หมด หมด โอ้ยมันพี่
กำลังจะมาบอกว่าเวลาเลี้ยวคันนี้เริ่มจะหาวิธีการเคาน์เตอร์ให้ได้แล้วไง
ได้แล้วพี่ โอ้ยเมียด่า
ฝากอะไรถึงเมียหน่อย
ฝากถึงป้าใบดีกว่า
ชีวิตมันลำบากจริงๆลำบากคนซักนี่แหละ
ชีวิตมันลำบาก ลำบากคนล้างพอเถอะพอเถอะโอ้โอ้โอ้ โอ้ไม่มีใครมาเล่นเลย
ทำไมต้องมาวนตรงนี้อ่ะ
อยากได้ลูก
อยากได้ลูก
รู้นะตากล้องอยู่ตรงนี้
มันจะไม่ได้ลูกวันตรงนี้
<laughs> ยกหนี
ตากล้อง ยกกล้องหนีอยู่
สวัสดีครับเช้าวันที่ 2 ของงาน Trip and Train นะครับ Ducati eDUCATIon ข้างหลังตอนนี้กำลังมากันวันมี 30 คน เดี๋ยวดูว่าวันนี้น่าจะเหลืออยู่ประมาณ 10 กว่าคน Scrambler เรียบร้อยครับ กลับบ้านมาแล้ว ไม่ใช่อะไร เมื่อคืนปาร์ตี้หนักไปหน่อยนึง พี่เขาบอกมาแล้วว่า มึงไม่ต้องเรียกกูเลอะเทอะทุกคันตรงนี้ เดี๋ยวเอาให้ดูรถสภาพเมื่อวานนะครับไปชมสภาพตอนเช้ากัน เอาแล้ว มานี่เลยครับ เข้าทางนี้พี่ มาดูลำแซบก่อนเลย คนล้างร้องแน่นอนนี่ผมล้างมาแล้วหน่อยนึงนะ <laughs> โอ้ทำไมพี่เขาใสสะอาดกันจังเลยอะสวยงามมีรถพี่อ๋อง ไอ้รถพี่อ๋องไปล้างมาหรือเปล่าเนี่ย มีรถพี่ตีใหญ่ มีร่องรอยเล็กๆ ไม่ใช่ล้มในสนามนะครับล้มตอนกลับเป็นห่วงคนอื่นเยอะ สวยๆทั้งนั้น2 Enduro ใช้ให้คุ้ม นี่ก็1,200 Enduro อีกคันนึง ผมเห็นพี่ๆเขาใช้รถคุ้มอย่างนี้แล้วดีใจเหลือเกินนะที่มีคนยอมมายับเยินกับเราบ้าง
ทางฝั่งถนนด้านริมที่จะเจาะออกไปตรงจุดเชื่อมของลพบุรีสระบุรีชัยภูมิโคราช4จังหวัดเลยมุมที่ออกไปตรงเนี้ยเราจะไปดูหน้าผาอันนึงที่อยู่บนหน้าผาแล้วเรามองเห็นพื้นราบที่ติดต่อกันระหว่างโคราชกับสระบุรีวิวสวยไปถ่ายรูปกันมีทิวของกังหันลมตัวใหญ่ๆเรียงอยู่นี่เป็นที่แรกที่จะไประยะทางแค่ประมาณ 40-50 โลแค่นั้นเอง ถนนช่วงที่ไปช่วงแรกก็เป็นถนนดีแหละชาวบ้านเขาเนี่ยแต่ว่าช่วง
ข้างหลังครับข้างหลังดูดีๆ เดี๋ยวถ่ายให้ดู บางหิมกำลังโชว์ Ducati V4S นะครับ ปรับโหมด Enduro เตะยางให้ดูด้วย เดี๋ยวเอาดูเต็มๆให้ดูครับ ถ่ายไว้อยู่ บางหิมครับรถมันเป็นยังไงบ้าง
แรงจัด
รถมันแรงจัดมันเลยขี่ออกมาเป็นท่านี้ใช่ไหม
ใช่ โอ้โหเวลาปรับใช้ control แล้วมัน
ตามมือตามมือ โอ้
เราไม่จำเป็นต้องยกเลยด้วย คือคันเร่งเบาๆเหมือนเมื่อวานเนี่ยตึ๊บตึ๊บตึ๊บลุยผ่านไปเลย ไม่ต้องหลบเยอะไอการที่หักหลบเยอะๆอาจจะช้าๆเนี่ยมันอาจจะทำให้ล้มพับนะครับ เพราะนั้นเนี่ยสู้ไปหลบได้หลบได้แต่ว่าให้สู้ไปผ่านขึ้นไปเรื่อย
หัวทิ่มเลย อ่ะ พร้อมหนึ่ง แต้มหนึ่งนะพี่แต้ม พยายามอย่าใช้ไหลนะพี่ เอาดันดันขาขวาขาขวาอย่างเดียวเรียบร้อย เดี๋ยวไปช่วยพี่ บึ้ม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  บึ้ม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 ปล่อยคัดบึ้มบึ้ม บึ้ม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 อ๋อพี่ตีไปเลย อยู่บนยอดผาบุคาหรือว่าผาจุฬาแล้วครับอันนี้นาบวยพามาเที่ยว ข้างหลังเป็นวิว กังหันลม
ขี่ไปกลับข้างใน
ด้านหน้า
เอาหลังพ่อลูกข้ามมาด้วยกัน
เป็นวิวจังหวัดสระบุรีชัยภูมิไงล่ะ เล็กๆนะครับเป็นผาเล็กๆทางเข้ามาก็เป็นดินลูกรังสั้นๆ 200-300 เมตรเอง ขี่กันสนุกสนุกเช้านี้มีฝนนิดหน่อย ผามันคืออยู่ตรงนี้นะบอก ซุ่มทำอะไร มาเสียวริมผา
ต้อมเดินเกาะกิ่งไม้เลย
ผมเป็นคนขี้กลัวนะ อีกอย่างก็แต่งถ่ายวิดีโออีกเดี๋ยวเดินเหยียบมั่วตัว เป็นไงครับบัง
สนุกมากครับ
เมื่อคืนบัง ไปเรียนเชิญนักร้องมาจากอเมริกาหรือเปล่า
โอ้ เขากลับไปแล้ว
เขากลับไปแล้ว
นู้นได้นะครับ
อ๋อ
เดินเลยไป2 ก้าวแล้วหันมาถ่าย
มา
ไปอยู่ตรงคันนา
โอ้
แต่ยอดโดน
ปีน โอ้
ลงเลยนู่นแผ่นนู้น
นั่นแน่
ให้พี่โตลูกกระปายไปหนึ่งพี่
หาคู่รัก โอเคจบแล้วครับกับ Ducati Trip and Ten นะครับ Education วันนี้อยู่ที่ยอด ผาคู่รักครับขึ้นมาเป็นทาง Enduro เล็กๆตามที่ได้เห็น วิวสวยมีสอนจากน้าบ๊วยพี่เมย์นะครับความสนุกของเพื่อนๆ Ducati นะครับที่เราไม่ได้เจอกันมานานมากยังไงวันนี้ผมลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้ายังไม่รู้จะไปไหนนะครับอยากให้ไปไหนชวนมาเรียกมานะครับพี่ตีใหญ่เลขาเป็นผู้กุมเงินทั้งหมดของทริปนี้ลากันไปด้วยวิวสวยๆครับ บาย มีพี่อะไรอะผมยกรถอยู่อะ นั่นน่ะหลังสุดน่ะ สีแดงอะ
คันหักใช่ไหม
คัดเหรอคัดหักเลยเหรอ ไม่นะไม่ได้สังเกตแต่เมื่อกี้ผมใส่ การ์ดแฮนด์คืนให้แกไม่หักมีบัฟเฟอร์ ไม่ขึ้นไปด้วยกัน
ไปดูตรงทางที่เป็นเนินแล้ว มองลายแล้วไม่รอดแน่ๆ50-50เลยไม่รู้ มันเกาะซ้ายเกาะขวาเลย
พายขึ้นได้อะถ้าขาผมพายขึ้นได้
พายขึ้นได้พี่ ทางแห้งอะได้